เตะเลยเตะเลย เออแล้วแย่งไปแย่งไปเออให้มันวิ่งตามเออให้มันวิ่งตาม เออเราเตะใกล้ๆให้มันวิ่งตามเออเตะไปเตะมาเออนั่นแหละเตะเหมือนให้มัน วิ่งเออเหมือนเออนั่นแหละเอาเอา เอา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  เอาเอาเตะเลยเตะเลยเออเอาเลยเออนั่นแหละ เออเตะเออน่ะแย่งไปแย่งมาเตะไปใส่มันด้วยเตะไปใส่มันด้วย เตะไปใส่มันด้วยให้มันสนใจเออนะ เออ เอาเอาละทีนี้ โอ้ยอย่าเตะไปไกลสิเดี๋ยวมันไม่เล่นด้วยนะ เตะไปไกลเดี๋ยวมันไม่เล่นด้วย เตะมันได้คาบบ้างแกมันได้คาบบ้าง เออเดี๋ยวมันน้อยใจ ว่าเอามือจับแฮนด์บอลนั่นน่ะ เอามือจับแฮนด์บอลนั่นน่ะ เตะไปให้มันวิ่งตามเออเตะเลยเออเตะอีก เตะมาทางนี้ดิเตะมาทางนี้หน่อย เออเตะมาทางนี้ด้วยเตะมาทางนี้หน่อย ไปแล้วเว้ย